สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้คุณอยู่กับซุบซิบกับฮิปโปนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ฮิปโปพามาบุกเบื้องหลังการถ่ายทำกับรายการ I Can See Your Voice Thailand ค่ะซึ่งบอกเลยว่าเทปนี้เป็นเทปประเดิมศักราชค่ะเรียกว่ากลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนการกลับมาครั้งนี้เรียกว่ากี่ปีแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงตอนนี้รอพ่อของเรานะคะทั้งพี่การและพี่ลิงเขาแต่งตัวแป๊บหนึ่งเนี่ยรอดูซิแต่งตัวสวยขนาดนี้ดูพ่อจะใจไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้รอกันนะจ๊ะ คุณผู้ชมเมาไม่ได้นะสมัยก่อนฉันก็คือ เคยมาทำรายการนี้นะจ๊ะเดี๋ยวต้องลองถามว่าพี่ลิงกับพี่กันจำฉันได้หรือเปล่าอุ้ยพ่อทำไมแต่งตัวดีอะ
แบกกระเป๋าครับแต่ถ้าจะส่งรถ
เอารถไปจอดที่ไหนครับเนี่ย
กระเป๋าเดินทางคุณอยู่ไหนครับ
อ๋อ ว่าอย่าแต่ไปเดินไปพร้อมกันจำได้ใช่ไหมตอนนั้นหนูมาพี่กันกับพี่ลิงจำหนูได้ใช่ไหม
แต่คิดว่าเพราะไงคิดว่าเพราะไง
จำได้จำได้
แต่คือมันไม่เพราะเลยไม่เพราะไม่ดีเลวไม่น่ามา
ไม่น่ามา ใช่
เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอ
อันนี้เป็นรายการที่ผมกับพี่ลิงรักมากเพราะว่ามันไม่เหมือนการทำงานเลยมันเหมือนมาเจอพี่น้องที่สนิทกันซึ่งต่อให้ไม่สนิทกันมันก็จะจะสนิทกันในรายการนี้แหละเพราะมันเหมือนมาเล่นมาเจอกันเนาะ
ใช่ชอบ บางคนเราไม่เคยเจอเขาเลยนะศิลปินนะแล้วพอมาเราเหมือนเรารู้จักเขาแบบ
มากขึ้น
มากขึ้นน่ะ
พ่อมีอะไรฝากกับเทปแรกเรียกว่า ยิ่งใหญ่แน่นอนกับแขกรับเชิญวันนี้ก็คือพีพีด้วย
พีพีกฤษฏ์มาน้องพีพีน่ารักมากแล้ววันนี้ก็แฟนๆของน้องพีพีมาเต็มเลย
เยียบเลยนี่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแล้ว
ใช่ ใช่โอ้กลับมาคราวนี้เป็น T-Pop ใช่ไหมพี่ลิง
ครับผมเป็น T-Pop
ซึ่งผมว่าความสนุกสนานน่าจะมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนเพราะว่าเราเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเลย
เอาแล้ว
ครับ เปลี่ยนทุกอย่างแต่ที่ไม่เปลี่ยนก็คือความสนุกและดีมากยิ่งขึ้นด้วยติดตามนะคร
โอัเคขอบคุณนะครับฮัลโหลสวัสดีค่ะ
บ
คุณพี่พีวันนี้กับเทปแรกของเราประเดิม I Can See Your Voice Thailand
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากๆแล้วก็คิดถึงบรรยากาศของ
อืม
I Can See Your Voice มากๆครับผม
อ่าวันนี้เราจะมาโชว์เทคนิคอะไรในการจับนักร้องที่เรียกว่าเพี้ยนแน่นอนฉันไม่เอาหรอก
น่าจะแบบใช้ใจใช้หัวใจเราต้องใช้หัวใจของเราดู
กลัวไหมว่าจะพลาด
พลาดแน่นอน
เอา ไม่มีเทคนิคอะไรหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่มีเทคนิคเลยมันแบบค่อนข้างยากอะไรเงี้ยเพราะแบบเหมือนเหมือนเขาจะส่งเสียงได้แค่แบบแอะอะอะไรแค่นี้เองเอ
อ่า
อ
แล้วจะเชื่อไม่ได้ไหมเพราะว่านักสืบของเราวันนี้ก็คือแต่ละคนก็คือพร้อมมาหลอกเราเวอร์
น่าจะเชื่อได้อยู่
คิดว่าจะเชื่อใครบ้างวันนี้มีเอแคร์
พี่ พี่เอแคร์พี่เอิร์ก พี่โอบพี่อินพี่ซาร่าพี่เจแปน
อ่ะ พี่ซาร่าและ อ่ะคิดว่าใครน่าเชื่อถือสุด
ไม่น่าจะมีแต่คิดว่าพี่อินพี่อิน
มีอะไรอยากฝากถึงพี่อินว่าอย่าหลอกผมนะครับ
พี่อินก็ช่วยหนูหน่อยเออคนอื่นเขาหลอกกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่าหลอกหนูเลยหลอกใครก็ได้อย่าห้ามหลอกตัวเอง
อืมหลอกผมคนเดียว เหมือนด่าฉันยังไงไม่รู้เลยอะ <laughs> เดี๋ยวต้องเตรียมตัวขึ้นแล้ว
ไม่รู้จะพูดอะไรไปเรื่อย
<laughs> เดี๋ยวจะขึ้นเตรียมตัวแล้ว
ครับผม
โชคดีไงขอให้ได้คนร้องเพราะกับเรา
ได้ครับ
ถ้าเพี้ยนขอให้เพี้ยนแบบ เหมือนฉัน
โอเคครับผม
โอเคครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณนะขอบคุณนะคะอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูว่ารายการจะสนุกแค่ไหนไปติดตามเต็มๆนะคะใน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Can See Your Voice เทปของคุณพีพีนะจ๊ะวันนี้ฮิปโปต้องลาไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้าฉันสัญญาจะไปคุยกับพวกแบบนักสืบไอ้พวกตัวหลอกลวงดูซิว่าพวกตัวหลอกลวงมันจะทำอะไรกับเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ซุบซิบกับฮิปโป
ซุบซิบกับฮิปโป